ทำเลย จำนวนนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 11เป็นจำนวนอะไรแม่
ลงท้ายด้วยอะไรเลขหนึ่งจำนวนอะไร
เลขหนึ่งก็เลขหนึ่งก็จำนวนคี่
เขียน
ไงจำนวนพวกนี้เป็นคี่คี่คี่
อย่าขยับเยอะมันสั่นนะมันโทรศัพท์มันขยับ เร็ว
สวัสดีแย่
รีบเขียน
จำนวน จัก กระจันจักรจันเหรอแม่จักรจัน
จักรจันทร์
จำนวนคี่คี่ อย่ามือจับดี
โอ้ย ทำ
จำนวนคี่ต่อไปมันเป็นจำนวนคี่ จำนวน นี่ได้แล้ว
นับอีก
แล้วเราทำมันนี้แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ1
นับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
10มันลงท้ายด้วยเลขอะไร เลขอะไรลูก
มัน จำนวนในนี้มันไม่มีชื่อ
มันก็เป็นอะไร
มันก็เป็นไม่มี
จำนวนอะไร
จำนวนหลัก
ไม่ที่แม่ไม่ได้วงกลมมันเลขเป็นเลขอะไรจำนวนอะไร
มันเลขศูนย์
เลขศูนย์แล้วเป็นจำนวนอะไรท
มันี่เป็น
ไม่ได้วงกลม
จำนวนคู่
เออ
เขาเขียนจำนวนคู่เหรอ
ใช่
ทำไมเลขหนึ่งต้องอยู่กับศูนย์
เอาก็ศูนย์มันน้อยกว่าหนึ่งแม่ก็เขียนไว้ข้างหน้าชี้อะไรเร็ว
อ๋อต้องเขียนไว้ข้างหน้า ก็เขียน10ตรงนี้เหรอ
ครับ10เป็นจำนวนอะไร
คู่ เพราะว่าเลขศูนย์มันน้อยกว่าถ้าเลขหนึ่ง
เป็นคี่
ถ้าเลขศูนย์มันน้อยกว่าแปลว่า
เป็นจำนวนคู่
ในตัว มันเป็นจำนวนคู่อ๋อดินสอตก ตายแอปเลย
รีบเขียนรีบเขียน
ตายแอปเลย
พอยัง
<laughs> อย่าเพิ่ง
เร็ว
จำ ทำให้มันเสร็จก่อน ดิ เดี๋ยวเรา จำนวน นวนัว นัว นัวนัวนัว คอ คอ คอคู่
แล้วต่อไปข้อสุดท้ายละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16
16เลขอะไร
เลขหนึ่งกับเลขหก ไม่ม
ดูเฉพาะเลขีท้ายดูเฉพาะเลขท้าย
เพราะว่าไอ้เลขหนึ่งมันน้อยกว่ามันต้องเป็นจำนวนคู่
16เขียนก่อน16 เออเขาก็ดูเลขท้ายมันเลขหน่วยน่ะหลักหน่วยคือเลขอะไรเลขหกหกมันอยู่ตรงไหน
เลขหก เราต้องอยู่ตรงนี้
มันคู่หรือคี่
มันคู่
เออก็เขียนไปสิ
คู่ จำนวนคู่
อืม
จำนวน
อืม อ้าวหน้านี้เสร็จแล้วบอกแล้วจะได้ไป
คู่ หน้านี้เสร็จแล้วเรา จะไปเลย
แค่นี้แหละ
แค่นี้เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กัน